นิทานเอาลูกหลานต้องอาขยานหลวงพ่อเด้อว่าจังไดก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้ความหูตื่น เงินเบี้ยบ่แก่นทง เจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโง่ผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโง่ผู้ดีของครูบาอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ มันมีกวางอยู่ฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่หม่องหนึ่งใกล้กรุงราชคฤห์ประเทศอินเดีย กวางฝูงนั้น มีหัวหน้าเป็นนั่งกวางที่เสลียวสลาด เอาใจใส่ดูแลกวางบริวารทุกโตให้ได้รับความสุขตลอดมา ต่อมาบาดนี้ นั่งกวางโตหนึ่งซึ่งเป็นน้องของหัวหน้า ได้พากวางหน่อยลูกของนางมา ให้พี่สาวให้เอื้อยสอนเหล่กลมายาในการหักษาเนื้อหักษาโตให้ และกับผู้เป็นพี่สาวก็ตั้งใจสอนให้จนจบสิ้น จนกระทั่งมือหนึ่ง กวางหน่อยบังเอิญไปติดบ่วงนายพรานเขา ก็ส่งเสียงห้องดังสนั่นเลย เล่นเอาฝูงกวางที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเขาก็เกิดตกใจอย่าง พากันเพ่นหนีไปบัด ปล่อยให้กวางหน่อยดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่แต่ตามลำพัง ฝ่ายนั่งกวางปูเป็นแม่บัด พ่อได้หูเหตุให้เกิดขึ้นแก่ลูก ก็เฝ้ามาหาพี่สาว ละหล่ำละลักบอกด้วยความตกใจว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย แย่ละละลูกข่อยนี่ไปติดบ่วงนายพรานเขาแล้วเด้หั่นน่ะเฮ็ดจังไดดีล่ะฮึ พี่สาวของกวางก็เลยตอบว่าบ่ต้องเฮ็ดจังไดดอกน้องเอ้ย ลูกเจ้านี่เยี่ยนกลมายาจนชำนาญแล้ว ต่อให้มันติดจักห้อยบ่วง เดี๋ยวก็หนีมาได้เองดอกบ่เชื่อก็ค่อยเบิ่งติ พอแล้วแล้วนางก็ได้บรรยายถึงมายากวงหกอย่างให้น้องสาวฟัง บอกว่าน้องเอ้ย ธรรมดากวงที่สลาดนั่นสิล่วงนายพรานด้วยอุบายหกอย่าง ก็คือสิเหยียดเท้าทั้งสี่ออกและก็นอนตะแคงคุยหญ้าและฝุ่น สิแลบลิ้นออกให้หอยย่อยลง สิเฮ็ดท้องให้ป่องนุ่นขึ้น สิทายเหี่ยวและก็ขี้ออก สิกั้นลมหันใจไว้ให้นายพรานเข้าใจว่าตายสนิทแล้ว จักเข้าพ่อนายพรานเผลอกะแลนตะเลิดหนีหายเข้าป่าไป มายากจังซี่เนี่ยเอื้อยเนี่ยสอนให้หลานจนเบิดสิ้นแล้วละเจ้าบ่ต้องตกใจดอก ปรากฏว่า เหตุการณ์เป็นจังได ทุกอย่างก็เป็นจริงตามนั้น เจ้ากวางน้อยที่ติดบ่วงนายพราน เมื่อดิ้นรนจักข้าวหนึ่งก็คิดถึงกลมายาที่เฮี้ยนมากขึ้นได้ ก็เลยแกล้งเฮ็ดเป็นตาย พ่อนายพรานเขามาใกล้เข้าใจว่ามันตายอีหลี ก็เลยแก้บ่วงออกและก็เจียวหางาไม้และก็ใบไม้มาห้องเพื่อสิได้เชือดเนื้อ หั่น กวางน้อยตัวนั้น กวางน้อย ผู้ว่านอนสอนง่าย ได้โอกาสเฝ้าสลัดกายลุกขึ้นแล่นหนีเข้าป่าลึกไปหาแม่โดยเร็ว ญาติโยมโซโปโซคอน นิทานเรื่องนี้ก็เลยจบลงแจงตี นิทานเรื่องนี้เนี่ยมันให้ข้อคิดคติธรรมจังไดญาติโยมนี่ล่ะนิทานเรื่องนี้มันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่าการเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ใฝ่เฮียนฮู้วิชาก็ย่อมสิได้วิชาดีติดโตและก็ซอยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่คับขันให้ตนเองอยู่รอดปลอดภัยคือจังกับเจ้ากวางน้อยโตนี้นี่ล่ะเข้าลักษณะที่ว่ามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์เป็นบ่ล่ะญาติโยม มีปัญญานี่ล่ะมันคือจังกับมีทรัพย์แม่นบ่ ปัญญานี่บ่ได้มีไว้แกงกินแต่ว่าปัญญานี่มีเอามาไว้เพื่อใช้ให้มันเกิดประโยชน์ยามคับขันแม่นบ่ล่ะญาติโยมเอาอีหยังก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเฮานี่ตั้งสติให้มันดี ใส่ปัญญาให้มันดีญาติโยมเนาะตั้งสติมีปัญญา คอยเฮ็ดคอยทำคอยสั่งคอยแปลงไป จังซั่นล่ะญาติโยมสุโขโสกันเด้อมันจึงเป็นไปด้วยดีแม่นบ่ใส่สติใส่ปัญญา มีสติมีปัญญาจังซั่นล่ะเหตุการณ์อีหยังทุกสิ่งทุกอย่างคือกันที่มันผ่านมาผ่านไปในชีวิตเฮาเนี่ยโอ้ยมันหลายอย่างแต่เด้ปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องโอ้ย เยอะแยะมากมายญาติโยมเนาะ กว่าสิเป็นผู้เป็นคนกว่าสิเจริญรุ่งเรืองเติบโตกว่าสิเอาชีวิตรอดมาได้ ผ่านอุปสรรคข้อขัดข้องความสุขความทุกข์ที่หยังต่างๆเนี่ยอาตมาบอกว่าทุกคนเนี่ยผ่านมาปานนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติให้มันดีๆอีหยังมันสิเกิดเอาตั้งสติให้มันดีๆมีสติเนี่ยล่ะญาติโยมสุโขโสคนมีปัญญาเนี่ยล่ะเพิ่นบอกนี่โดยเฉพาะมีปัญญาเสริมเข้าไปตั้งสติให้มันดีซะก่อนแล้วก็ใส่ปัญญาคอยแก้ไขปัญหาตั้งสติอย่าตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปเอาตั้งสติซะก่อน ว่าเอ๊ะมันเป็นจังไดจังซั่นนะถ้าเอาไปตื่นตระหนกตกใจโอ้ยเบิ่ง มันความคิดสมองอีหยังต่างๆมันว้าวุ่นสับสนไปเบิด แต่ว่าถ้าตั้งสติแล้วค่อยๆใส่ปัญญา จะสลัดแก้ไขในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเพิ่นจึงบอกว่ามีปัญญาคือจังกับมีทรัพย์นี่แหละก็สามารถเอาตัวรอดได้คือจังกับกวางน้อยนี่แหละเพราะว่านอนสอนง่ายแม่นบ่ ว่าเสื้อฟังจะสละว่าให้เฮ็ดจังซี่จังซี่เด้อให้เฮียนฮู้เด้อมีวีซ่ามีความรู้ติดตามกระตนกระโตแม่นบ่การมีวิชาความรู้เนี่ยมันจังซี่ล่ะญาติโยมเนาะจึงว่าเป็นหยังท่านเจ้าคุณจึงให้ ท่องอักขยานเน้นย้ำ เน้นย้ำเสมอเสมอว่า ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่นไปปลูกความโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงนั่นล่ะเห็นบ่อันนั้นล่ะญาติโยมแม่นแม่น ถ้าขี้ข้านเฮียนแล้วเนี่ยโอ้ยใหญ่ขึ้นมาเติบใหญ่ขึ้นมา มันบ่มีวีซ่าน่ากินเด้ มันจะเฮ็ดอีหยังบ่ได้เด้ วีซ่าน่ากินเนี่ยขอให้มีเถอะ รู้อะไรรู้กระจ่างเพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเติดจะเกิดผลเนี่ยมันแมนความเป็นเด้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแมนความเป็นเพราะฉะนั้นญาติโยมโสโปโสคอนให้มีวิชาให้มีปัญญาตั้งสติใส่ปัญญามีความรอบคอบรอบรู้อยู่โดยสม่ำเสมอท่านเจ้าคุณบอกแล้วปางน้อยสำเนียกรู้เรียนคุณ เติบใหญ่ย่อมหาทุนทรัพย์ไว้ ปางแก่แสวงบุญทำชอบแก่งอมแล้วทำใดได้แต่ล้วนอนิจจังแต่